บอกเสียหยังตัวนี้
มีอยู่แปดคนและคนต่อไปก็จะเป็น
ครับสวัสดีครับพี่น้องภาคีเครือข่ายโคกหนองนาอริยเกษตร
คนสุดท้ายนะครับของ รุ่น
วันนี้กับผมวุฒิเดชทองพูนรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ประถมนะครับแล้วเราก็จะมี ในรุ่นของมัธยมอีกสามคนนะครับ
ที่คุณหมอลำพองนะครับ โคกหนองนาศรีสะเกษนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันในงานภาคีเครือข่ายโคกหนองนา
คนต่อไปนะครับเด็กหญิงกรองทอง สุวรรณนะครับจากโรงเรียนชุมชนหนองสังนะครับมาในบทเพลง
ที่อำเภอวังหินนะครับเวทีที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือเวทีงานซอฟต์พาวเวอร์
ดาวเรืองดาวโรยและ
โคกหนองนาอริยเกษตรศรีสะเกษ
ขอใจแลกเบอร์โทร
ครั้งที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกลองทองสุวรรณ
เชิญทางนี้เลยครับ
มาจากโรงเรียนชุมชนหนองสัง วันนี้จะมาร้องเพลงดาวเรือง
ผมติด ครับ นี่ก็คือวิธีชนเผ่าเลนแม่มุดเลนแม่ฟ้านะครับ
อ่าโอเค
ในชาวบ้านเฮ้า แล้วก็คือตัวนี้ไอ้มีเกวียนนะครับอ้าวคุณหมอว่าทิ้งหน่อย นะครับ มีเกวียนมี ไอ้ขนมตดหมานะครับ มีเกวียนคนเฒ่าแล้วก็ไอ้วิธีการทำนะครับนี่เออ นี่คนสุขที่แท้จริงเห็นไหม
อืม
เผ่า ครับ มา มันก็มีทั้งสองฝั่งนะครับ วิธีชนเผ่า
อืม
นะครับ
ทำยืนยอ กันเกลียว
มานี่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  วันนี้วันนี้มาถ่ายรูปนี่นี่นี่มุมนี้อยากให้ถ่ายนี่นี่อยากให้เห็นอย่างนี้อ่ะท่านเข้าไป ชนเผ่า
จะพาไม่ทัน ได้ หายมาหายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา
ครับนี่ก็เป็นงานเฉลิมพระเกียรติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมีสองมุมนะครับ นี่แหละนี่คือเป็น ครับสวัสดีครับผมมุติเดชทองพูนนะครับ ประธานเครือข่ายโคกหนองนาอริยเกษตรศรีสะเกษซึ่งวันนี้ เราจัดงานสองวันนะครับ วันที่สามสิบกับวันที่สามสิบเอ็ดชื่องานว่าซอฟต์พาวเวอร์โคกหนองนาอริยเกษตรศรีสะเกษครั้งที่หนึ่งครับ อยู่ที่บ้านโนนดูตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับชื่อว่าสวนป่าแทนคุณแผ่นดินนะครับ วันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบเจ็ดรอบนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ก็มีการกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ในการเทียบเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็มีทางนี้นะครับ ภาพศิลปะนะครับ เกี่ยวกับงาน วัฒนธรรมอีสานบ้านเรานะครับ การใช้ชีวิตอยู่ความเป็นจริงนะครับ แล้วก็การแข่งขันกีฬามวยนะครับ การร้องเพลงแล้วก็งานซอฟต์พาวเวอร์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ตรงตรงนี้เป็นที่ใครครับตรงนี้
ครับสำหรับที่ตรงนี้เป็นแปลงของคุณทวีคำชูนะครับ เป็นลูกหลานชาวบ้านโนนดู ตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินศรีสะเกษครับ
ตรงนี้มีอะไรบ้างตรงนี้มีอะไรบ้าง
ตรงนี้นะครับที่หลักๆก็จะมีการปลูกป่านะครับ ปลูกป่าแทนคุณแผ่นดิน มีพันไม้มากกว่า สามสิบ ชนิดนะครับ มีมะนาว มีไม้ผลนะครับ มีบ่อปลานะครับ มีไผ่นะครับ หลายอย่างนะครับ ป่าแล้วก็มีต้นไม้นะครับ มีต้นยางนานะครับ ยางนา มีมะนาว มีเลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลานะครับ ปลาบ่อนี้ก็เยอะมากเลยครับปลาบ่อนี้นะครับ นี่คือบ่อปลานะครับ
ที่ที่ตรงนี้กี่ไร่นะตรงนี้
ตรงนี้ทั้งหมดเบ็ดเสร็จสามสิบเอ็ดไร่ครับ
สามสิบเอ็ดไร่
สามสิบเอ็ดไร่ก็มีสองส่วนนะครับหนึ่งก็คือโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับ แล้วก็ตัวเองทุนตัวของเองบ้างส่วนหนึ่งนะครับ นี่พลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทั้งหมดใช้พลังงานแสงอาทิตย์หมด ครับแล้วนี่คือเป็ดที่เลี้ยงให้เป็นอาหารนะครับ เลี้ยงอยู่ในนี้นะครับ เป็ด มีเป็ดมีไก่ ครับนี่ก็คือเป็ดนะครับ นี่คือผลผลิตนะครับ ไข่เป็ด อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปตรงนู้น
อ๋ออ๋อครับครับ
การทำงานนะครับ นี่คือคน วังหินศรีสะเกษนะครับพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ผู้ทำเข็มนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ
แล้วก็นี้
เด็กหญิง
พี่น้องชาวตำบลศรีสำราญนะครับที่
ซองทองนะครับสุวรรณนะครับ จาก
ทอผ้าไหมนะครับทอมือนะครับ handmade
โรงเรียนชุมชนหนองสังนะครับ โอ้ แบ่งคู่ในลูกนะ
นะครับนี่วิถีชนเผ่านะครับ
ได้หลายกับแบ่งคู่นำได้
ครับนี่วิถีชนเผ่านะครับ
อาอย่าฟาไปลูกอย่าฟาไปไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้ว
นี่ไอ้มัดหมี่มัดหมี่ มัดหมี่ นะครับ นี่ขบวนการทำมัดหมี่
นะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็น
นะครับ
เวทีให้นะครับเด็ก
การเทิดไทยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่คือพ่อหลวงนะครับรัชกาลที่เก้า
นางสาวจ ริยา หานบุรุษนะครับจาก
นะครับที่ท่านได้ให้โครงการคิดในเรื่องของ
โรงเรียนหนองทุ่มศรีสำราญนะครับ จะมาในบทเพลง
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับ
แฟนเก่ากลับใจกับ เพลงเราก็คือเพลงผัวมานะครับ
ที่แล้วก็ท่านเคยเสด็จมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
พร้อมแล้วมาเลยลูก
นี่คือที่กิจกรรมที่ท่านเสด็จมาที่ศรีสะเกษและให้ความสำคัญครับนี่คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่
อ๋อศรีสะเกษ
พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับบรมนาถบพิตร
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวจริยาหานบุตร
นะครับได้มาจังหวัดศรีสะเกษเยี่ยมพระสงฆ์นิกรนะครับ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ครับนี่ก็พระราชประวัติของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
โรงเรียนหนองทุ่มศรีสำราญวิทยา วันนี้จะมาร้องเพลงแฟนเก่ากลับใจเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
นะครับนี่คือกิจกรรมที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้ามีความห่วงใยนะครับ แล้วก็นี่ที่สำคัญที่สุดนะครับในช่วงที่ พระบาทพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ดูรถด้วยนะครับดูรถด้วยนะครับท่านพี่น้องทุกๆท่าน
ชาวจังหวัดศรีสะเกษได้แสดงความไว้อาลัยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ได้ไม่ให้มีปัญหานะครับ
แล้วก็ท่านมาที่ศาลหลักเมืองจังหวัดใจสำคัญสุดของการเกษตรนะครับมาเชิญทางนี้ครับท่าน
ดูรถด้วย
นะครับจะเป็นรูปหัวใจนะครับโดย ไอ้รอบบ่อเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำที่ขุดถึงสะดือ ก้นน้ำนะครับแล้วก็เพื่อเลี้ยงปลาแล้วก็สูบน้ำจากตรงนี้เข้าคลองไส้ไก่นะครับรอบข้างๆก็จะมีมะพร้าวนะครับแล้วก็มีไม้ยืนต้นมากมายนะครับนี่คือจะขุดเป็นรูปหัวใจในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใส่ใจในเรื่องของโคกหนองนานะครับ อาเชิญทางนี้ครับ นี่คือหัวใจสำคัญนะครับที่ทางเรื่องพลังงานทดแทนนะครับที่จะเห็นเพราะตัวนี้ถ้าถ่ายภาพมุมสูงก็จะสวยงามนะครับเป็นรูปหัวใจที่ชัดเจน ครับแล้วก็คือนี่หัวใจของโคกหนองนานะครับคือการปลูกป่าห้าระดับนะครับ
อืม
ก็คือ ไอ้เพื่อประโยชน์ใช้สอยไม้ยืนต้นนะครับนี่คือไม้พยุงไม้ยางนานะครับ
ขขนาดนี้นี่ปลูกมากี่ปีแล้ว
ตัวนี้เพิ่งปลูกมาสามปีครับ
สามปี
ครับนี่เพิ่งปลูกครับ นี่ครับนี่คือก็จะเห็นนี่คือ นี่เป็นป่าที่ปลูกเองทั้งหมดนะครับแต่ก่อนเป็นพื้นนาธรรมดานะครับพื้นนาธรรมดาที่ปลูกเองนะครับ
นี้นะครับ ลำดับทีมชุดดำนะครับ สตรี ศรีเกต ปศุสัตว์พื้นที่นะครับ
ครับนี่คือบริเวณโคกหนองนาที่ตามหลักศาสตร์พระราชาในเรื่องของการออกแบบโคกหนองนานะครับที่เห็นอยู่แล้วข้างๆนี้นะครับคือคลองไส้ไก่
ด้วยชุดสีชมพูนะครับวันนี้
นะครับคือคลองไส้ไก่นี่คือการเติมน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์มาแล้วเติมน้ำมานะครับน้ำก็จะไหลเวียนไปตามคลองนี้
ทีม มาด้วยชุดสีแดง สักครู่ครับสักครู่นะครับคู่ที่สามของเราก็
คลองไส้ไก่
ต้องแข่งขันกันนะครับ
เออรูปแบบของคลองไส้ไก่ตามศาสตร์พระราชานี่
ก็ดูรถด้วยนะครับดูรถด้วยนะครับ
มันแตกต่างจากคลองไส้ไก่ธรรมดายังไง
น้อยดูรถด้วย
คือศาสตร์พระราชานะครับก็คือเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ที่ปลูกระหว่างทางให้น้ำจาก
รถก็ดู จบไปแล้ว นะครับ
บริบทของธรรมชาตินะครับน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ครับไปตามตรงนี้นะฮะเชิญทางนี้
เป็นเป็นที่สูงแล้วก็ไหลตาม
ดูรถด้วยนะครับพี่น้องนะครับดูลูกหลานเราด้วยนะครับ แก้นะครับแล้วก็ เสียงมือนะครับรถก็เพื่อ รถก็ค่อยๆขับนะครับค่อยๆขับ
ครับอันนี้คือบริบท ตรงนี้จะมีอยู่สามบ่อใหญ่ๆนะครับเป็นบ่อรูปหัวใจบ่อตรงนี้นะครับ
รถด้วยครับดูรถด้วยครับนักกีฬาดูรถด้วย
ที่ปลูกเองทั้งหมดนะครับคือมีต้นไม้อยู่ตอนนี้ ห้าพันกว่าต้นนะครับ
ห้าพัน
ที่เพื่อจะเป็นการปลูกทดแทนป่าแทนคุณแผ่นดินนะครับ ตรงนี้ ครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือ หัวใจของโคกหนองนานะครับนี่คือหัวใจ นะครับหัวใจที่เราจะข้ามไปนะครับนี่คือสะพานที่เราข้ามนะครับ นี่คือการหมุนเวียนของน้ำนะครับในเรื่องของระบบ คลองไส้ไก่นะครับก็จะเห็นมีปลานะครับมีปลาอยู่ปลาที่อยู่ธรรมชาตินะฮะที่เลี้ยงอยู่ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่รวบรวมนะครับรวมกำลังใจมาตรงนี้มาเติมเต็มนะครับ คือรูปแบบห้องสวนนี่ เราออกแบบตามใจชอบของเรานะครับโดยอาศัยพื้นฐานภูมิทัศน์นะครับคือการจัดบริบทคือ สามสิบ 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 สิบ เพื่อที่อยู่อาศัย นะครับว่าจะเราจะทำตรงไหนนะครับการทิศทางของลมนะครับตัวนี้ก็จะปลูกดอกไม้เพื่อให้เกิดความสุขนะครับดู นะครับ ครับนี้ต่อไปก็จะพอมะพร้าวออกผลก็จะสามารถเลี้ยงสวนได้ตลอดนะครับ แล้วก็มีไม้ผลหลายอย่างมากมายนะครับมีกล้วย นะครับแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ล้อมทั้งหมดนะครับล้อมทั้งหมดเลย
เริ่มเริ่มทำปีไหนพอรู้ไหม
ปีเอ่อที่เริ่มมาเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
โอ้สามปีที่แล้วนี่เหรอ
ครับ
อืม
เพราะว่าที่แรกนี่เขาไปดูโครงการผมผมในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายโคกหนองนาเขาไปดูของผมแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันศึกษาจากอาจารย์ยักษ์ด้วย
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โอ้น้ำนี่ใสเนาะ
แต่เขาดีหน่อยดินเขามันไม่สไลด์
เออดินไม่พังเนาะดินเป็นโอ้
ดินมันบ่พังนะ
ดีอยู่ตรงนี้แล้ว ของผมน่ะมันพังเบิด
ของผมสไลด์พังเหมือนที่บ่ทางไปบ้านผู้ล้วนเห็นบ่
<laughs> เออ ผมละพังเออ
ของผมงามกว่านี้อีก
ผม เออ ไปแล้วไปมาแล้วไปมาแล้ว
ไปเบิ่งแล้วบ่ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคนมีความสุขนะนี่ดูดิ
อืม
เห็นไหมคนขนาดขนาดขายขายดีเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนนี่คือส่วนหนึ่งของผลผลิตโคกหนองนานะครับ ที่มาจำหน่ายณตรงนี้ นะครับที่ผลผลิตโคกหนองนานะครับ มีกล้วย มีมะพร้าว มีแตงโมมีมะม่วงนะครับนี่คือนำมาจำหน่ายในงานของโคกหนองนาอารยเกษตรครับแล้วนี่มา
สวัสดีครับท่าน พอดีผมสิมาหางัวไปก่อยบ่ฮู้ว่ามีบ่แถวนี้ <laughs> โอ้มีตัวใหญ่ๆโอ้ย เพราะว่ามันแม่นบ่ว่าสิหางัวไปก่อยได้นี่
ผู้ใดอยากขี่งัวตัวนี้สามารถขึ้นได้นะครับเด้อ ว้าว มีพวกอ่าอยากขี่งัวโชว์นะครับ มาเบิ่งนะครับ บอขี่ฟรีถ่ายรูปฟรี นะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของงานซอฟต์พาวเวอร์โคกหนองนาอารยเกษตรศรีสะเกษนะครับ
เป็นเขาเรียกว่าอเมริกันบรามัน ชื่อว่าเจ้าเซม
ครับนี่ ครับนี่คือวัวที่เรานำมาโชว์ในงานซอฟต์พาวเวอร์โคกหนองนาอารยเกษตรนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาสายพันธุ์สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้ให้มีราคาแพงขึ้นนะครับวัวพวกนี้เป็นวัวที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าดาวตัวนี้นะครับ เป็นซุปเปอร์สตาร์
ตอนนี้ก็
ซุปเปอร์สตาร์ที่สุดนะครับ ตัวนี้จะเชื่องนะครับ แล้วก็รักพี่รักน้องนะครับ
อืม
นะครับ ตัวนี้สวยงามเหมาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะเลี้ยงวัวนะครับ เพื่อ ทำเป็นการค้าได้นะครับ แล้วก็มี การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาหารเป็นเนื้อสูงนะครับนี่คือวัวตัวนี้นะครับ ที่มาจาก ห้วยแถลงนะครับ เอส จี Farm โดยเสี่ยเก่งนะครับ ซึ่งจัดจำหน่ายน้ำเชื้อที่มีคุณภาพด้วยใครต้องการน้ำเชื้อไปพัฒนาก็ ติดต่อที่บูธของ เอส จี Farm ได้เลยนะครับ
อ๋อ
ครับนี่ก็สวย
เป็นหยังคันบ่เฮ็ดมันไว้มันเสื่องอย่างเดียวนั่นบ่เนี่ย
ครับนี้เป็น
<laughs>
พ่อพันธุ์นะครับบาร์มันนะครับ คอยคอยคอยสวยงามนะครับสวยงามมาก นะครับ
โอเคโอเค
สร้างเลยครับแต่ว่าให้กำเนิด
มาตรงนี้อีกนี่นี่วัววังหินมานี่ ครับสำหรับทำงานบริษัท นะครับที่คลินิกรวมแพทย์โรงพยาบาลนครศรีลำดวนนะครับ ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นพวกอุปกรณ์นะครับสำหรับหมวกใส่ทำฟาร์มนะครับเที่ยวดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม โอ
เออเออ้เออเออ นี่นักกิจฟาร์มเนาะ
สร้างเฮี้ยงเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับครับวัวตัวนี้นะครับเป็นวัวที่อยู่ อำเภอวังหินศรีสะเกษอยู่ที่ฟาร์มนัฐกิจฟาร์มเนาะ
ตรงไหนฟาร์มอยู่บ้านไหนฟาร์มอยู่บ้านไหน
นี่ตัวนี้นะครับนัฐกิจฟาร์มอันนี้เจ้าของฟาร์มนะครับแนะนำได้เลยครับเป็น
ครับสวัสดีครับ
อยู่อยู่บ้านหนองแคนครับ
หนองแคนตำบล
ตำบลบ่อแก้วครับ
เออบอกแกว่าหนองแคนเนี่ยมันมีเกือบทุกตำบลเนี่ย
ครับ นี่คือสวยงามนะครับตัวนี้
อืมโอ้ ถ้าประเมินราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ได้มาสามแสน
สามแสน อ๋อไม่พอดีผมจะถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งอยู่นะก็เลยสนใจ
ครับ เออ ครับ ครับ
<laughs> มีกี่ตัวครับอยู่ที่ฟาร์ม
เดี๋ยว
ตอนนี้น่าจะห้าสิบประมาณห้าสิบห้าตัว
ห้าสิบตัว หนองแคนบ่อแก้วมันอยู่ตรงไหนโอ้ที่ที่ ที่รั้วขาวๆเลยใช่ไหม
ใช่เป็นวัวคาวบอยที่เป็นโกดังโกดังทำใหม่เนี่ย
เออรั้วคาวบอย
ครับก็
อยู่เยื้องๆวัดอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ป้ายเขียนว่าหมาดุไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่อยู่อยู่จะเยื้องเยื้องวัดบ้านของแกนี่
เออ
สวยนี่คนบ้านเรามาทำนั่นนี่
เดี๋ยว เออ
ทำ
ไม่มีเวลาจะได้แวะไปนะ
มีพ่อพันธุ์สวยแม่พันธุ์สวยนะครับ
ถ้าเขียนว่าหมาดุก็จะไม่ไป
<laughs> อ่าเชิญทางนี้
เออ
จะเอามาเพิ่มอีกสองตัวไหม
มาตัวเดียว
เอออ่าขอบคุณมากจะโชว์กัน ครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือกระบือนะครับซุปเปอร์บิ๊กฟาร์มนะครับ
เบอร์
ของเจ้าภูเขาไฟเป็นควายตัวที่ใหญ่ที่สุดโดยเสี่ยแฟ้มนะครับ
ครับ
ที่ไปที่มาแนะนำเลยครับเสี่ยแฟ้มครับ
ใช่เลย
ครับควายตัวนี้นะครับ ชื่อเจ้าภูเขาไฟนะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณตันครึ่งครับ แล้วควายอยู่ บ้านโนนสะอาดครับตำบลตูมอำเภอศรีรัตนะครับจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อ วันสะอาด
ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สองนะครับ สี่ หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า แปดนะครับ ก็จำหน่ายน้ำเชื้อครับหลอดละห้าร้อยนะครับ
หลอดละห้าร้อย
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เป็นควายที่โครงสร้างดีครับ กระดูกใหญ่ เนื้อหนังดีครับ ตัวใหญ่ด้วย เขาใหญ่
ได้ได้มาแต่ไหนครับ
ตัวนี้ได้มาจากอุทัยธานีครับ
อุทัยธานี
ใช่ครับ ได้เข้ามา จากอุทัยธานี
เท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
ซื้อมาตอนนั้นร่วมหกแสนครับ
หกแสน
ครับ ก็ขายน้ำเชื้อครับช่วงนี้แล้วก็โชว์
อืม โอ้
เดินสายโชว์ครับ โชว์พ่อพันธุ์ครับ
ปกติอาหารล่ะเราให้อะไร
ธรรมดาครับหญ้าฟางครับหญ้าฟางมีหัวอาหารบ้างครับ
หญ้าฟาง
แล้วก็เขาก็ส่งลูกถึงระดับแกรนด์แชมป์ในการประกวดครับ ลูกเขาก็ส่งมอบกันล่าสุดก็สามล้านห้าครับ เจ้าบนแคน แล้วก็
เลี้ยง เลี้ยงมากี่ปีแล้วเนี่ย
ควายตัวนี้มาอยู่กับผมได้ประมาณสี่ปีกว่าห้าปีแล้วครับ
สี่ปีกว่า มีมีลูกที่เขานำเชื้อไปมีแถวศรีเกษเรามี
มีครับเยอะครับ
เออ ไม่อยากรู้ว่าพอรุ่นลูกลักษณะมันจะเป็นยังไงนะ
อ๋อครับครับก็ถ้าวันไหนว่างก็เรียนเชิญที่ฟาร์มได้ เพิ่งไปงานข้าวโพดหวานมาปีที่แล้วครับ
อืมอืม
ในในในอำเภอท่านชวนไป
อืมอ่าครับ โอเคโอเค ตอนนี้ถ้าขายขายเท่าไหร่
อ่า <laughs>
เออไม่ขายหรอกแต่ว่าถ้าถ้าจะขาย
มีคนให้ผมปีก่อนครับห้าล้านบาทครับ
ห้าล้านแล้วเหรอ
ครับ แต่ก็
จากไม่กี่แสนที่มาน่ะ
ครับก็ขอเก็บไว้ก่อนครับ
โอเคก็ เอาถามกันตรงๆตั้งแต่ซื้อมาขายน้ำเชื้อได้เท่าไหร่ละ
อ่าประมาณ หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งหมื่นหกพันหลอดครับ
หลอดคูณห้าร้อย
ครับ
ก็จะเป็นตัวเงิน
ประมาณนั้นครับ
<laughs>
ประมาณ
โอเค
ห้าหกล้านครับ
สรุปแล้วไม่รวยจริงไม่มีควายนะทุกวันนี้ <laughs> คนมีควายคือคนรวยนะไม่ใช่อะไรคนมีวัวมีควายปัจจุบันต้องคือคนรวย โอ
แล้วมันมันซื้อจังได๋
้ เออ
ภูเขาไฟครับ
จริงว่ามีควายกับมันโตแบบนี้
เออไม่ล่ะอยากรู้ที่ว่าเพิ่นขายน้ำเชื้อไปแล้วมันโตอย่างนี้ไหม คือเพิ่นเพิ่นขายได้ตัวละห้าล้านเราขายตัวละแสนก็พอนะ
ก็ถ้าจริงๆก็ผมก็ตามหา
มันบ่สั้นแล้วล่ะ
ลูกเขาที่เป็นตัวเมีย
เออนั่นแหละอยากอยากรู้ว่าไอ้ที่ผสมไปแล้วแล้วมัน
กัน
ติดขนาดไหน
แม่ใหญ่คือจังซี่มันก็ลูกตัวใหญ่แหล้วเนาะตัวนี้เอาไปตัวน้อยๆหนึ่งออกมาแล้ว
เออ เออ อืม
เป็นตาแม่มันติน้อย
ตามแม่
ใหญ่กว่าแม่
ๆ
เออ
มันขยับขึ้นไปอยู่
ใหญ่กว่า
ครับจัง
บ่ให้มันขยับกว่าแม่มันก็พอแล้วนะ
แม่ระดับนี่
บ่ครับแม่บ้านๆจังไหนลูกเกินมากก็เกินแม่แน่นอนครับ
บอก
เกินอย่าให้เกินแม่
เกินอยู่แล้ว
ฟังแต่ชื่อก็มาจากเมืองนอกแล้ว อเมริกันบามัน ดูแล้วไม่น่าจะก้อยอร่อยเท่าไหร่หรอก <laughs> เราอยากกินก้อยนะ
แต่เป็นพวกกันนำไปบีทดีกว่าครับ
<laughs>
พวกบีพวกแบงกัสดีกว่า
เออ
ดีกว่าครับ
ก็ดูแล้วไม่เหมาะสำหรับกินก้อยนะครับก็เลยไม่ต้องการ
ตอนนี้ก็รอนะครับรออีกหนึ่งทีมนะครับ ส่วนทีม โนนดูสำโรงเตเจนนั้นกำลังวอร์มรอครับส่วนอีกทีมคลิกกิ้งนะครับ กำลังจะเตรียมตัวมา ส่วนตอนนี้ก็มี
เรียนคุณครูประจำชั้น ขอปิดลงสั้นอย่างนี้ เงินไปโรงเรียนบ่มี ต้องหา ถ้าสายตาดึกขอร้องมืออย่าหุ่นวนเดี๋ยวสาวมอต้นจะโดนผู้หัก คะแนนดาวเต้นมอต้นกลัวโดนผู้หักคะแนน แดนเซอร์ชั่วคราว เส้นทางดาวบ่ทันเรือ รับงานแค่ยามปิดเทอมเก็บตังค์ไว้เติมเงินค่าเค้กแลกตังค่าตัวพอกิน เป็นศิลปินแก่จน ดาวเต้นมอต้นลูกหลานคนจนชาวนา เวทีสุขสนอย่าสายตาดื้อขอร้องเลยอย่าวุ่นวนเดี๋ยวสาวมอต้นจะโดนผู้หักคะแนนดาวเต้นมอต้นก็โดนผู้หักคะแนน แดนเซอร์ชั่วคราวเส้นทางดาวบ่ทันเริ่ม รับงานแค่ยามปิดเทอม เก็บตังค์ไว้เติมยังขาดแคลน